สวัสดีครับพบกับช่อง AP gunpla นะครับผมก็อยู่กับรายการถามมาจะตอบให้ EP ที่ 10 นะครับผม คลิปนี้ได้คำถามจากคุณโจอี้จีนะครับผมก็เป็นคำถามจากคลิป ที่ผมทำสี Gyancelot นะครับ คุณโจอี้จีถามว่าทอง 2.0 ของ Raditz นี่ก็ยังตันๆบ้างใช่ไหมครับ ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับในคลิปนั้นถ้าผมจำไม่ผิดคือทำไปมันก็ตันไปนะฮะ ตอนนั้นนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนี่ตัวนี้เลยนะฮะที่ผมทำสีนะครับทอง Raditz 2.0 นะครับแหมก็จะประมาณนี้นะบอกเลยว่าเป็นเฉดทองที่สวยมากๆและเงามากๆนะครับ ตัวขวดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ Raditz Studio Stardust Gold Plus 2.0 นะครับ เดี๋ยวเรามาพ่นให้ดูเลยนะครับว่ามันยังจะตันอยู่ไหม เนื้อสีมันจะเป็นเกล็ดแบบนี้นะฮะนี่เกล็ดสีทองมันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองพ่นดูนะครับ ผมถอยเข็มประมาณนี้นะครับ พ่นออกมามันก็จะเป็นทองเป็นเกล็ดแบบนี้เลยนะครับ พ่นหมดไปแล้วรอบหนึ่งก็ยังไม่ค่อยตันเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูรอบสอง ไม่ค่อยตันเหมือนตัวตอนใช้ปั๊มลมเก่าฮะ ตอนใช้ปั๊มลมเก่ามันจะเป็นโวแอร์นะครับ ตอนนั้นมันจะไม่มีแรงดันเลยมันจะไม่มีพวกวาล์วแรงดันอะไรทั้งนั้นนะฮะ มันอาจจะไม่ค่อย แรงลมอาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่แต่ตัวนี้เป็นปั๊มลมใหม่นะครับมันจะมีพวก ถังพักแล้วมีแบบวาล์วความดันอะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะช่วยให้สีมันไม่ตันมากขึ้นเพราะลมมันแรงขึ้นนะครับ รอบนี้พ่นไม่ค่อยตัน สีหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าพ่นนานๆไปมันอาจจะมีบ้างนะครับ ไอตอนที่ทำสีตอนนั้นมันก็ยังพ่นนานอยู่นะมันก็ยังมีตันๆบ้างนะครับ แต่ปั๊มลมตัวนี้นะครับมันมีพวกวาล์วความดันหรือวาล์วแรงดันอะไรพวกนี้ มัน แรงดันลมมันจะดีแล้วก็มันก็จะเสถียรนะครับมันก็เลย ส่งผลให้แบบสีมันไม่ค่อยตันนะครับเท่าที่ดูนะ แต่ว่าเก็บสีมันก็ยังเนี่ยตกตะกอนไปอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ตัว มันไปตันที่นมหนูได้นะแบบนี้นะครับทอง แล้วก็ไอ้สีตัวนี้ค่อนข้างล้างยากนะครับถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> เดี๋ยวเรามาล้างเลยดีกว่า กันแป๊บนึง แต่ก็ดีนะครับพอเปลี่ยนปั๊มลมแล้วแรงดันลมอะไรมันดีขึ้นมันแรงขึ้นนะ มันก็จะดันสีได้ดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ผมนึกว่าพอเปลี่ยนปั๊มลมแล้วมันยังจะดันอยู่เหมือนเดิมปรากฏว่ามันดีขึ้นแฮะ นะครับ ก็ยังชั่วหน่อย แต่ถ้าใช้นานๆไปครับผมดูแล้วน่าจะมีบ้างนะครับเพราะนี่เห็นนะ ละอองสีมันเยอะมาก ไม่ใช่ละอองสีเขาเรียกอะไรเกล็ดสีนะครับมันค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็จะไปตันที่นมหนูได้อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ ถอยไว้มันจะเยอะเลย เก็บสีตัวนี้ อารมณ์ดีก็สวยนะ ลองเก็บสีอยู่ ก็ยังไม่ค่อยเอี่ยมเท่าไหร่ มันล้างยากจัง <laughs> เป็นสีที่ล้างยากที่สุดแล้วนะให้มันสะอาดเนี่ยตั้งแต่ใช้สี airbrush มาในสีตัว Stardust ตัวนี้มันล้างยากที่สุดแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสีตัว Stardust Gold Plus 2.0 นะครับ ก็ เปลี่ยนปั๊มลมแล้วมันไม่ตันนะครับ เพราะว่าแรงดันลมมันค่อนข้างช่วยนิดหนึ่งนะฮะไอตอนที่มันตันในตัวปั๊มลมเก่าผมมันไม่มีตัว ปรับความดันมันไม่มีถังพักลมนะครับมันเลยแบบแรงดันลมมันเลยไม่เสถียรนะฮะ มันเลยแบบลมมันก็เลยแรงไม่พอนะที่มันจะดันสีออกไปนะครับมันเลย ทำให้แบบตัวเกล็ดสีอะไรอย่างเงี้ยนะมันไปค้างที่นมหนูค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พอเปลี่ยนปั๊มลมแล้วไม่มีปัญหาไปพ่นออกมาเนี่ยเต็มเลยนะครับ แต่ว่านานๆไปถ้าใช้นานๆอาจจะแบบมันอาจจะมีตันบ้างนะครับเพราะว่าเกล็ดสีมันค่อนข้างใหญ่นะเนี่ยเห็นไหม นะครับไงก็ตอนใช้งานก็ระวังดูนะครับผม โอเคครับผมหวังว่าคุณโจอี้จีได้คำตอบนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าคงจะได้คำตอบเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเจอกันครับ